เวลาเจอสิ่งที่ไม่รักไม่พอใจ ความสูญเสียพลัดพราก เจอคำต่อว่าด่าทอ เจอความเจ็บปวด เจอแล้วก็ทุกข์เพราะอะไร เพราะไปยึด มีความยึดในตัวกู ถ้าไม่ยึดมั่นในตัวกู หรือว่ามีความยึดในตัวกูเบาบางเนี่ย ถ้าถูกต่อว่าด่าทอมันก็ไม่ทุกข์มาก หรือว่ามีความเจ็บปวด มันก็เห็นว่า มันเป็นกายที่ปวดนะแต่ว่ามันไม่มีกูนะเป็นผู้ปวด ก็ไม่ได้ทุกข์อะไรมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยนะ รากเหง้าของความทุกข์เนี่ย หรือว่าความทุกข์ใจเนี่ย มันก็คือนะความยึดติดถือมั่นในตัวกูของกู ต่อเมื่อความยึดติดในตัวกูของกูนี่เบาบางลงเนี่ยความทุกข์ใจก็จะบรรเทาลงไปด้วย การที่จะป้องกันไม่ให้สิ่งที่ไม่รักไม่พอใจความสูญเสียพลัดพรากไม่ให้เกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากเป็นไปไม่ได้ การที่จะป้องกันไม่ให้ประสบกับสิ่งที่ไม่ราบรื่นไม่สะดวกหรือปัญหาอุปสรรคเนี่ยเป็นไปได้ยาก แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราทำได้คือการที่ลดละความยึดในของกูแล้วก็ในตัวกู การปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วโดยพื้นฐานก็คือการบรรเทาความยึดในตัวกูของกูนะ เช่นการให้ทานเนี่ย คือการสละหรือการให้สิ่งของเงินทอง มันไม่ใช่เพื่อช่วยผู้อื่นที่เขาเดือดร้อนอย่างเดียวนะแต่มันเป็นประโยชน์กับเราด้วยในการที่ช่วยบรรเทาความยึดในทรัพย์ในเงินในสิ่งของ มันก็ทำให้จิตใจเนี่ยเบา อัตตาก็หรือความยึดในตัวกูของกูก็บางลง มันก็เป็นทุกข์ยาก แต่เท่านั้นไม่พอนะคนเราเนี่ยมันไม่ได้ยึดในทรัพย์ในสิ่งของหรือในผู้คนที่ให้ความสุขกับเราว่าเป็นของเรา สิ่งที่ทำความทุกข์ให้กับเราเราก็ยึดนะ ยึดว่าเป็นเราเป็นของเรา เช่นเวลาเกิดความเศร้าโศกเสียใจเพราะว่าสูญเสียเงินทอง สูญเสียคนรัก เวลาโกรธแค้นเพราะถูกต่อว่าด่าทอ เวลาเกิดความเครียดเพราะหวั่นกลัวว่าจะเจอปัญหาจะเจออุปสรรค จะสูญเสียเงินทอง รายได้จะตกต่ำ มันก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาเพราะยึดติด ให้ความโกรธความเศร้าความเครียดพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ารักน่าพอใจเลย แต่คนเราก็ไปยึดนะ ไปยึดว่าเป็นของเรา ไปยึดว่าเป็นตัวเรา เวลาโกรธเนี่ย มันไม่ใช่แค่มีความโกรธเกิดขึ้นในใจนะ มันมีการยึดว่าเนี่ยความโกรธเป็นเราเป็นของเรา เราโกรธความโกรธเป็นของเรา เวลาโศกเวลาเศร้าเนี่ย มันก็ไปยึดว่าเนี่ยความโศกความเศร้าเป็นตัวฉันเป็นของฉัน ความเครียดก็เหมือนกัน กูเครียดความเครียดเป็นของกู ไอ้ตรงนี้เนี่ยก็ยิ่งทำให้ทุกข์มากขึ้น ในขณะที่ท่านสอนให้รู้จักสละของรักนะของหวงเช่นทรัพย์สินเงินทองด้วยการให้ทาน ท่านก็สอนต่อไปนะว่าให้รู้จักสละไอ้อารมณ์ที่ทำให้ทุกข์ สละอย่างไรนะปล่อยวางอย่างไรนะ ก็ปล่อยวางด้วยการที่รู้ทันมัน ไม่ปล่อยให้มันมาครองใจ เราจะปล่อยเราจะวางเราจะสละแต่สิ่งที่ทำความสุขให้กับเราสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราพอใจอย่างเดียวไม่พอนะ ต้องรู้จักสละวางสิ่งที่ไม่รักไม่พอใจด้วย โดยเพราะอารมณ์อกุศลที่ว่ามา ถ้าเราไม่รู้จักสละ วาง ปล่อยอารมณ์ที่ไม่รักไม่พอใจเนี่ยมันก็ยากที่จะหนีความทุกข์พ้น แต่ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยเวลาพลัดพรากจากของรักของพอใจเนี่ยแล้วเกิดความทุกข์ขึ้นมาเนี่ย มันเกิดจากความยึดติดสองชั้นเลยนะ อันที่หนึ่งก็คือยึดติดในของสิ่งนั้นยึดติดในคนคนนั้นหรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงนะ พอสูญเสียมันไปนี่ สิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือความโศกความเศร้าความโกรธความคับแค้น เท่านั้นไม่พอนะยังไปยึดความโศกความเศร้าความโกรธความคับแค้น อีกชั้นหนึ่งเข้าไปอีก คือถ้าสูญเสียไปแล้วเกิดความโศกความเสียดายเกิดความอาลัยอาวรณ์แล้วเห็นมันนะ ไม่ไปยึดไม่ไปฉวยมันไว้ในใจ มันก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนทั่วไปคือว่าพอเสียอะไรไปแล้วเนี่ยแล้วเกิดความเสียใจเกิดอารมณ์นะโศกเศร้าโกรธ ยังไปฉวยไปยึดไปแบกอารมณ์นั้นเข้าไปอีก มันก็เลยกินไม่ได้นอนไม่หลับก็เลยทุรนทุราย เรียกว่ายึดสองชั้นนะ มันจึงทำให้เกิดความทุกข์ใจขึ้น ไอ้การสูญเสียของรักของที่พอใจเนี่ยอย่างที่บอกไว้แล้วว่ามันป้องกันได้ยาก ป้องกันยังไงก็ต้องเจอ แต่แม้จะยังมีความยึดติดในสิ่งนั้นแล้วทำให้เกิดความโศกความเศร้าความโกรธความคับแค้น แต่ถ้าเราไม่ไปฉวยไปยึดมัน มันก็เสียแค่หนึ่ง ก็คือเสียของ แต่ว่าใจไม่เสีย แต่เป็นเพราะเราไปยึดมันเอาไว้ อารมณ์เนี่ยความเสียใจความโศกเศร้าเนี่ย ก็เลยเป็นเสียสองชั้น เพราะนั้นเนี่ยนอกจากการฝึกปล่อยวางสิ่งที่รักที่พอใจด้วยการให้ทาน เราต้องจักฝึกปล่อยฝึกวางอารมณ์ที่ไม่รักไม่พอใจ ด้วยอะไรนะด้วยการภาวนา ด้วยการเจริญสติ พอถ้าไม่มีสติ มันก็ไม่มีความรู้สึกตัวไม่มีความรู้สึกตัวมันก็เกิดความหลงเข้ามาแทนที่แล้วมันก็ไปยึดเอาอารมณ์เหล่านั้นมากุ้มรุมจิตใจ ไปยึดเอาความโกรธเผาลนใจ ไปยึดเอาความเกลียดกรีดแทงใจ ไปยึดเอาความเครียดทำให้หนักอกหนักใจหรือบีบคั้นใจ อารมณ์พวกนี้มันไม่น่ายึดไม่น่าเอาเลยนะ แต่ทำไมเราไปยึดไปเอาไปแบกไว้ เพราะไม่มีสติ มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย ร่างกายแข็งแรงนะ ดูแลสุขภาพอย่างดีแล้วก็มีครอบครัวที่ดีด้วย อยู่กับสามีมาตั้ง25 ปี สามีก็เป็นคนรักครอบครัว มีการงานที่มั่นคง ลูกก็3 คนนี้ก็ไม่มีใครเกเร ตัวเธอก็สนใจเรื่องสุขภาพแล้วก็สนใจเรื่องของจิตใจนะ นอกจากเล่นโยคะเป็นประจำแล้วก็ สนใจการปฏิบัติธรรม แต่แล้ววันหนึ่งก็รู้สึกว่า เบื่อหน่ายกับชีวิตขึ้นมา ชีวิตแต่ละวันแต่ละวันมันซ้ำซากจำเจจนกระทั่งเกิดความรู้สึกสังกตายนะ เป็นความรู้สึกเฉาเลย ก็พยายามนะหาทางทำให้ชีวิตชีวากลับคืนมาเหมือนที่เคยมีเคยเป็น ไปต่างประเทศไปเที่ยวต่างประเทศกับครอบครัว มันก็ต้องจะมีความสุขนะ แต่ว่าพอกลับมาแล้วก็ในความเบื่อหน่ายชีวิตเนี่ยก็ยังคงอยู่ มันเป็นความรู้สึกเฉาความรู้สึกไม่มีชีวิตชีวาเลย เมื่อทำยังไงก็ไอ้ความมีชีวิตชีวาที่เคยมีมันก็ไม่กลับมา ทีแรกเธอคิดว่าเป็นเพราะว่าความเปลี่ยนแปลงทางฮอร์โมนหรือเปล่านะเพราะว่าเข้าสู่วัยทอง แต่ก็หมอตรวจแล้วก็ไม่มีอะไร ร่างกายจะปกติ อาการสังกตายมันก็เกิดขึ้นต่อเนื่อง ทำยังไงทำไงมันก็ไม่หายไป แล้วตอนหลังก็เริ่มมีอาการนะเริ่มจะนอนไม่หลับ เกิดอาการตื่นตระหนกบางครั้ง ตื่นตระหนกนี่เรียกแพนิค โดยเพราะเมื่อคิดว่าเนี่ยจะต้องสังกตายแบบนี้ไปตลอดชีวิต มันก็ยิ่งเกิดอาการตื่นตระหนกขึ้นมา สุดท้ายก็ไปหาจิตแพทย์ จิตแพทย์คนนี้นี่แก สนใจเรื่องพุทธศาสนา นอกจากศาสตร์แขนงอื่นแล้วก็มีประสบการณ์การภาวนาด้วย ทีแรกก็ให้ผู้หญิงคนนี้เล่านะสิ่งที่เป็นปัญหาของเธอ ผู้หญิงคนนี้เล่านะถึงความพยายามที่จะกำจัดไอ้ความสังกตายออกไป ทำเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่หาย ทำมาหลายวิธีแล้ว แต่แล้วพอเธอเล่าเสร็จหมอก็บอกว่าเนี่ยให้เธอลองพูดกับตัวเองดังๆนะ ว่า ฉันอนุญาตให้ตัวเองเนี่ย มีความรู้สึกสังกตายเนี่ยไปตลอดชีวิต พูดดังๆหลายๆครั้ง ทีแรกเธอไม่ยอมนะมันมีอาการต่อต้าน อะไรกันนะจะยอมให้ความรู้สึกสังกตายนี่มันเกิดขึ้นกับฉันตลอดชีวิตได้ยังไงไม่ยอม แต่ตอนหลังเนี่ยนะพอหมอคะยั้นคะยอเธอก็ลองพูดดูนะ หมอก็ให้พูดหลายครั้งเลยนะ ฉันอนุญาตให้ตัวเองเนี่ยมีความรู้สึกสังกตายไปจนตลอดชีวิต พอเธอพูดเสร็จหมอก็ถามเธอว่าเนี่ยตอนนี้มันมีอาการยังไงเกิดขึ้นกับร่างกายของเธอบ้าง เธอก็บอกว่ามันมีความรู้สึกหดเกร็งที่กล้ามเนื้อท้องนะ แล้วก็รู้สึกหายใจติดขัดที่ลำคอ แล้วก็มีความตื่นกลัวแถวหน้าอก หมอก็ถามเธอต่อไปว่าเนี่ยไออาการอย่างเงี้ย มันเป็นอันตรายไหม เธอรู้สึกว่าเป็นปัญหาไหมถ้าเกิดว่าอาการอย่างเงี้ยมันจะเกิดขึ้นกับเธอไปเรื่อยๆ เธอยอมได้ไหม ทีแรกเธอก็บอกเนี่ยเธอรู้สึกว่าอาการพวกนี้มันเป็นอันตรายเป็นโทษนะเป็นปัญหา แต่พอมาใคร่ครวญทีมันก็ไม่ใช่นะ มันก็พอไหวอะ ถ้าอาการเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นไปตลอดนี่ก็พอไหวนะ มันไม่ถึงกับเป็นอันตรายอะไรไอ้ความรู้สึกหดเกร็งที่ท้องหรือว่ารู้สึกติดขัดที่ลำคอ มันก็แค่เป็นสิ่งรบกวนบ้างนะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นอันตรายต่อชีวิตหรือว่ามันไม่ได้เป็นตัวสร้างความทุกข์อะไรให้กับเธอมาก หมอก็เลยลองให้เธอเนี่ยลองรับรู้ถึงอาการเหล่านี้ รับรู้โดยที่ไม่ตัดสิน ไม่ไปตีค่าให้ค่าไม่ไปตีความ แค่รับรู้เฉยๆโดยที่ไม่ต้องเติมแต่งอะไรทั้งสิ้น เธอก็ลองทำดูนะ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็โอเคอยู่ แล้วตอนหลังหมอก็เลยถามเธอว่าเนี่ยไอ้ความรู้สึกสังกตายความรู้สึกเฉาเนี่ยนะ จริงๆแล้วมันเป็นปัญหามากแค่ไหน เป็นปัญหาจริงๆหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเพียงแค่สิ่งรบกวนจิตใจ ให้ลองใคร่ครวญดู แล้วเธอก็เริ่มรู้สึกว่ามัน ก็ไม่เป็นสิ่งที่เลวร้ายอะไรนะ มันก็เป็นแค่สิ่งที่รบกวนจิตใจเฉยๆ แต่ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกนั้นหรือว่าอาการทางกายที่เกิดขึ้นตามมา เมื่อเธอบอกว่ายอมให้หรืออนุญาตให้ไอ้ความสังกตายเนี่ยเกิดขึ้นตลอดชีวิตเนี่ย อาการเหล่านั้นมันไม่ได้เป็นอันตรายเลยเท่าไหร่ หมอก็แนะนำให้เธอลองไปปฏิบัติดูนะ ลองไปสังเกตดู อาการทางกายที่เกิดขึ้น กับความรู้สึกสังกตายนะ ว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นปัญหา หรือว่ามันเป็นแค่สิ่งที่รบกวนจิตใจ หลังจากไปพูดคุยกับหมอเนี่ยมาหาหมอ 2-3 ครั้งเนี่ยเธอก็รู้สึกดีขึ้นนะ เธอบอกว่ามันก็มีความรู้สึกส่วนนึงก็รู้สึกผิดหวังนะหากว่าไอ้ความรู้สึกสังกตายเนี่ยมันจะเกิดขึ้นทุกวี่ทุกวันตลอดชีวิต แต่ว่ามันก็มีความรู้สึกหนึ่งนะที่เกิดขึ้นควบคู่กันก็คือความรู้สึกเบาสบาย ความรู้สึกโล่งนะ ความรู้สึกโล่งที่เกิดจากการยอมรับไอ้ความสังกตายนี้ได้ ความรู้สึกสังกตายไม่หายไปนะแต่ว่าความรู้สึกที่มีต่อไอ้ความสังกตายมันเปลี่ยนไปแล้ว จากเดิมที่ต่อต้านผลักไสพยายามกำจัดมัน พอมายอมรับมันได้ นะไม่ต้องไปต่อสู้กับมันแล้ว มันเกิดความรู้สึกโล่งเกิดความรู้สึกเบาสบาย แล้วเธอบอกแปลกนะมันกลับมีความมีชีวิตชีวามันกลับเกิดขึ้นมาใหม่นะ ทันทีที่ยอมรับความสังกตายได้นะว่ามันอาจจะต้องเกิดขึ้นตลอดชีวิตเนี่ย พอยอมรับได้นี่ไอ้ความมีชีวิตชีวามันกลับขึ้นมาเลยกลับมาเลย แล้วเธอเริ่มตระหนักแล้วว่าโอ้เสียเวลาเสียพลังงานไปไม่น้อยนะ กับการพยายามกำจัดไอ้ความสังกตาย แต่ก่อนไม่รู้เลยนะว่ามันไอ้ความพยายามที่จะกำจัดความสังกตายนี่มันสร้างความทุกข์ให้กับเธอมาก มันเสียเรี่ยวเสียแรงเนี่ยเสียพลังงานไปกับการทำให้สิ่งที่มีอยู่เนี่ยมันหายไป แล้วสุดท้ายเนี่ยเธอก็รู้สึกดีขึ้นนะ ความรู้สึกดีขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการที่หมอไปทำให้ความสังกตายหมดไป หมอไม่ได้ให้ยาหมอไม่ได้ให้เทคนิคการรักษาอะไร แต่หมอเพียงแต่แนะนำให้เธอเนี่ยหันมายอมรับไอ้ความรู้สึกเนี่ย หันมายอมรับ หากว่ามันจะอยู่ไปตลอดชีวิต แล้วเธอยอมรับได้นะ เมื่อได้ตระหนักว่ามันก็ไม่ได้เป็นสิ่งเลวร้ายอะไรมาก แม้จะมีปัญหาทางกายแต่ปัญหาทางกายมันก็ไม่ได้เป็นอันตรายมันไม่ได้เป็นสิ่งที่คุกคามชีวิตของเธอ เธอไม่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาถ้าว่ามันจะเกิดขึ้นไปเรื่อยๆยอมได้ ยอมรับได้ เรื่องราวผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีนะ ที่ชี้เห็นว่าคนเราเนี่ยบ่อยครั้งความทุกข์เนี่ย มันไม่ได้เกิดจากการที่มีสิ่งแย่ๆเกิดขึ้นกับเรา แต่มันเกิดจากการที่เราพยายามต่อสู้ผลักไสมัน พยายามกำจัดมัน หรือว่าไม่ยอมรับมัน ความสังกตายนี่ยังไม่ค่อยเป็นปัญหามากเท่ากับความรู้สึกต่อต้าน อยากจะกำจัดความสังกตายเนี่ย ความรู้สึกต่อต้านเนี่ยมันแย่กว่า สิ่งที่หมอแนะนำก็คือให้เธอยอมรับสิ่งเหล่านี้ ยอมรับแม้กระทั่งว่าถ้ามันจะเกิดขึ้นไปทั้งชีวิตเนี่ยจะเป็นอย่างไร แล้วเธอก็รู้ว่ามันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะถ้าหากว่ามันจะดำรงคงอยู่ไปทั้งชีวิต สิ่งที่หมอแนะนำเนี่ยนะ ก็คือให้เธอดูมัน ไม่ว่าจะเป็นอาการทางกายที่เกิดขึ้น กับไอ้ความรู้สึกสังกตายหรือความรู้สึกเฉาเนี่ย เพียงแค่ดูมันนะ โดยที่ไม่ไปปรุงแต่งไม่ไปตีความเนี่ย ก็เห็นเลยว่ามันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เลวร้ายอะไร ที่จริงอันนี้มันก็ตรงกับที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนนะว่า ให้รู้ซื่อๆนะ ให้รู้ซื่อๆก็คือว่า แค่รู้เฉยๆนะ โดยที่ไม่ต้องไปผลักไสมัน ให้การยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยในใจของเราเนี่ย ว่ามันมีพลังนะมันมีอานุภาพมากเลย แต่ว่าคนไม่ค่อยมองเห็นเท่าไหร่ เวลาความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นที่ไม่ดีไม่ชอบไม่ถูกใจก็คิดใจจะไปกำจัดมัน ได้ความคิดจะไปกำจัดมันเนี่ยมันก็ยิ่งเป็นตัวเพิ่มความทุกข์ให้ เพราะที่จริงเนี่ยตอนที่มันมีความคิดที่จะกำจัดเนี่ย มันมีอารมณ์อื่นเกิดขึ้นตามมาด้วย เช่นความโกรธความเกลียดความกลัว ไอ้ตัวเนี่ยมันก็ทำให้ความทุกข์เนี่ยมันเพิ่มพูนขึ้น หรือจะเรียกว่าเป็นการซ้ำเติมก็ได้ ในกรณีผู้หญิงคนนี้เนี่ยความสังกตายเนี่ยมันไม่ได้แย่เท่ากับไอ้ความรู้สึกพยายามต่อต้าน กำจัดด้วยความรู้สึกกลัวด้วยความรู้สึกโกรธด้วยความรู้สึกเกลียด กลายเป็นว่าเป็นการเพิ่มทุกข์ให้กับตัวเอง เป็นการซ้ำเติมตัวเอง โดยที่ไม่ได้ใคร่ครวญว่าไอ้จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ความสังกตายนี่มันก็ไม่ได้เลวร้ายเท่ากับไอ้ความพยายามที่จะไปต่อต้านผลักไสมัน มันก็เป็นความจริงนะที่ผู้คนถ้าไม่ได้ใคร่ครวญก็ไม่ค่อยตระหนักเท่าไหร่ มันไม่ใช่แค่ความสังกตายอย่างเดียวนะ ไอ้อารมณ์ความรู้สึกอย่างอื่นด้วย ไม่ใช่เฉพาะทางใจอย่างเดียวแต่ทางกายด้วย เช่นเวลาเจ็บป่วยเงี้ย จะป่วยเล็กหรือป่วยใหญ่ก็ตามเนี่ย พอไม่ยอมรับมันนะ ยิ่งบ่นยิ่งโวยวายยิ่งตีโพยตีพายนี่ หรือว่าเกิดความตื่นตระหนกขึ้นมาเนี่ย มันยิ่งซ้ำเติมความทุกข์ให้กับจิตใจของเรา อย่างเวลาฉีดยาเนี่ย คนที่กลัวเข็มฉีดยาเนี่ยจะเจ็บมากกว่าคนที่ไม่กลัวเนี่ยเป็น3เท่า หนึ่งส่วนนี่ก็เป็นความเจ็บทางกายอีก2ส่วนเนี่ยมันเกิดจากความกลัว ทำให้รู้สึกเจ็บเพิ่มขึ้นนะ ไอ้ความกลัวก็เป็นอาการผลักไสอย่างหนึ่งนะหรือมันนำไปสู่การผลักไส ดังการที่คนเราเนี่ยนะเรียนรู้ที่จะยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ ว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นมากเลยนะสำหรับการที่จะรับมือกับความทุกข์ต่างๆ ทั้งที่เกิดจากภายนอกและเกิดขึ้นภายใน ที่จริงในการเจริญสติเนี่ยอย่างที่เรามาปฏิบัติกันเนี่ยนะ ในการยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่ากายกับใจเนี่ยมันเป็นพื้นฐานเลยนะของการปฏิบัตินะ หมายความว่าเนี่ยเวลามันเกิดความฟุ้งขึ้นมา เวลาเกิดความหงุดหงิดขึ้นมา หลวงพ่อเทียนหลวงพ่อคำเขียนท่านก็สอนว่าให้ดูมัน อย่าไปพยายามกดข่มมัน แต่ว่านักปฏิบัติจำนวนมากเนี่ยนะ เวลามันมีความฟุ้งเกิดขึ้นก็ไม่ชอบ พอไม่ชอบก็พยายามที่จะกำจัดมัน กดข่มมัน แต่ยิ่งทำเนี่ยก็ยิ่งฟุ้ง เช่นเดียวกันพอมีความเครียดเกิดขึ้น ไม่ชอบความเครียด แทนที่จะยอมรับมันแทนที่จะดูมัน หรือว่ารู้ซื่อๆก็ไปกดข่มมัน ก็กลับยิ่งเครียดมากขึ้น เดี๋ยวนี้คนเครียดเยอะแล้วก็แสวงหาวิธีที่จะบรรเทาความเครียด แต่ละคนเพราะว่ายิ่งพยายามเท่าไหร่นะกลับเครียดมากขึ้น ยิ่งอยากจะให้ความเครียดมันหายไปนะกลับเครียดหนัก ที่ยิ่งเครียดหนักนี่เพราะอะไรเพราะความอยากนั่นแหละ พอเครียดแล้วเนี่ยอยากจะกำจัดความเครียดนะมีวิธีไหนที่มันช่วยกำจัดความเครียดได้ก็ทดลอง หนังสือคู่มือ How to ขับไล่ความเครียดหรือว่าเป็นเพชฌฆาตความเครียดเนี่ยโอ้ขายดี แต่หลายคนเนี่ยทำแล้วเนี่ยมันกลับเครียดหนัก เพราะว่าพอทำแล้วความเครียดไม่หายก็ผิดหวัง พอผิดหวังก็เลยเครียดมากขึ้น อันนี้เรียกว่าเครียดเพราะความอยากก็ได้ ยิ่งอยากให้ความเครียดมันหายก็ยิ่งเครียดหนัก ก็เหมือนกับคนที่ภาวนาเนี่ยอยากให้สงบเนี่ย มาภาวนาที่นี่เนี่ยตั้งท่าหรือตั้งใจเลยวาดหวังว่าเนี่ยอยากจะมาเจอความสงบ พอมีความอยากสงบ มันยิ่งไม่สงบนะ เพราะพอมีความอยากสงบเนี่ย มันก็ยอมรับความฟุ้งซ่านไม่ได้ ยอมรับความคิดปรุงแต่งฟุ้งซ่านไม่ได้ ยอมรับความหงุดหงิดไม่ได้ มันก็ยิ่งเข้าไปจัดการบังคับจิตไม่ให้คิด หรือกดข่มความฟุ้งซ่านเอาไว้ มันยิ่งทำให้ยิ่งฟุ้งยิ่งเครียดยิ่งไม่สงบเข้าไปใหญ่ ให้การผลักไสเนี่ยนะการต่อต้านเนี่ย มันก็เกิดขึ้นจากความอยากนะ เช่นอยากจะให้ความเครียดหายไป ไอ้ความอยากเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นอุปสรรคที่เป็นตัวซ้ำเติมความทุกข์ หลวงปู่ขาวท่านก็เลยแนะนำนะ คนที่เจ็บป่วยเนี่ยมีทุกขเวทนาเนี่ย ท่านบอกว่าเนี่ยอย่าอยากหายนะ อย่าอยากหายจากทุกขเวทนา หรืออย่ามีความอยากให้ทุกขเวทนามันหาย เพราะความอยากแบบนี้มันยิ่งทำให้มีทุกขเวทนาภาคขึ้นเพราะว่ามันเป็นตัวสมุทัยที่เพิ่มความทุกข์ พออยากหายเนี่ยมันก็จะมีการต่อต้านผลักไสความเจ็บความปวด นั้นการที่เราเรียนรู้ที่จะยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของเรา ไม่ว่าในระหว่างภาวนาหรือว่าในการดำเนินชีวิตเนี่ย มันเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะในการที่จะช่วยให้รักษาใจเราเป็นปกติได้ บางครั้งก็มีความเบื่อความเซ็ง บางครั้งก็มีความเครียด บางครั้งก็มีความรู้สึกสังกตาย รู้สึกไม่มีชีวิตชีวา ไอ้พวกนี้เนี่ย บางทีเมื่อเกิดขึ้นแบบไม่มีเหตุไม่มีผลนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีสาเหตุนะมีสาเหตุแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรมันเกิดขึ้นแบบไม่มีเหตุผลนะอย่างผู้หญิงคนที่ว่าเนี่ยเพียบพร้อมทุกอย่างเลยแต่มันยังเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายชีวิตไม่รู้จะอยู่ไปทำไมสังกตาย อันนี้เราห้ามได้ยาก แต่ว่าถ้าเรามีวิธีนะที่จะรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยหรือแบบไม่มีเหตุไม่มีผลเนี่ย นั่นคือการยอมรับมัน ยอมรับมัน ซึ่งต้องอาศัยการใคร่ครวญด้วยนะ และที่สำคัญคือสติ เพราะถ้ามีสติเนี่ยมันจะตั้งท่าผลักไสอย่างเดียว มันเป็นสัญชาตญาณเนี่ยเวลาเราไม่ชอบอะไร ยิ่งมีความโกรธความเกลียดความกลัวแล้วเนี่ยมันมีแต่จะผลักไสอย่างเดียว เช่นเสียงดังเนี่ยนะเสียงดังเนี่ย เราไม่ชอบเสียงดังเนี่ย ทันทีที่มันกระทบหูเนี่ยมันเกิดความรู้สึกโกรธขึ้นมาเกิดความไม่พอใจขึ้นมา และความโกรธความไม่พอใจนี่แหละที่มันตัวกระตุ้นให้อยากจะกำจัดเสียงนั้น ถ้ากำจัดไม่ได้ มันก็จะมีอาการต่อต้านมาแทน ต่อต้านในจิตใจ มันไม่ยอมรับ ตรงนี้แหละนะเพราะไม่มีสติ แต่พอมีสติได้นะ ยอมรับมัน พอยอมรับมันได้นี่ ไอ้ความทุกข์เพราะเสียงดังเนี่ยมันลดลงเลย แต่ที่จริงความทุกข์ที่ลดลงเนี่ยมันไม่ใช่ความทุกข์เพราะเสียงดังนะ แต่มันลดลงเพราะไอ้ความทุกข์ที่เกิดจากการปฏิเสธผลักไสเนี่ยมันหายไป เพราะเมื่อยอมรับมันการผลักไสก็หาย ไอ้ความทุกข์ที่เกิดจากการผลักไสก็หายไปด้วย เสียงไม่ได้ทำให้เราทุกข์เท่ากับการต่อต้านผลักไสเสียงนั้น พอเรายอมรับมันได้นี่ความทุกข์มันหายเลย แต่จะยอมรับมันได้นี่มันต้องมีสตินะเพราะไม่งั้นเนี่ยสัญชาตญาณที่จะผลักไสสัญชาตญาณที่จะต่อต้านมันก็จะมาครองใจ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งภายนอกมากระทบหรือว่า สิ่งภายในที่เราทำอารมณ์เกิดขึ้นก็ตาม นั่นในการมีสติแล้วก็ตั้งหลักให้ได้ ยอมรับมัน หลังจากที่ใคร่ครวญแล้วว่ามันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เลวร้ายอะไร หรือถ้าเราตระหนักว่าไอ้การต่อต้านผลักไสนี่แหละนะที่มันเป็นตัวสร้างปัญหา หลายคนก็รู้นะแต่ว่ามันห้ามใจไม่ได้ใจมันจะต่อต้านนะ อันนี้เพราะใจไม่ได้ฝึกเพราะขาดสติ แต่พอฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยโดยเพราะให้มีสติเป็นตัวนำเนี่ยมันก็ทำได้นะ เพราะฉะนั้นเพียงแค่รู้ว่าต่อต้านผลักไสมันเป็นโทษเนี่ยมันไม่พอนะมันต้องฝึกที่ทำให้ใจนี่สามารถได้ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ด้วยอาการที่เรียกว่ารู้ซื่อๆนะ รู้ซื่อๆคิดดีก็ช่างคิดไม่ดีก็ช่างสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างก็ดูมาเฉยๆไม่ตัดสินไม่ตีความ เดี๋ยวมันก็ค่อยๆสงบไปเอง และไอ้ความรู้สึกสังกตายเนี่ยนะที่มันเคยรบกวนเนี่ยพอยอมรับมันได้นี่ มันหายไปเฉยเลยนะ ความมีชีวิตชีวากลับคืนมา อันนี้เป็นอานิสงส์หรืออานุภาพของการยอมรับนะที่คนมักจะไม่ค่อยตระหนักเท่าไหร่ จะสละจะวางจะปล่อยอารมณ์เหล่านี้ได้มันต้องอาศัยการภาวนาโดยเพราะสติ แค่เห็นมันเท่านั้นแหละ มันก็พอแล้วนะที่การปล่อยการวางจะเกิดขึ้น เพราะเมื่อรู้มันก็จะละ รู้ในทางธรรมนี่รู้แล้วมันละเลย ก็คือพอรู้ทันมันก็ปล่อย และพอปล่อยนะ มันก็สบาย ความทุกข์ใจก็จะบรรเทาลงไปด้วย